สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่างสายหาสาระนะครับ วันนี้มาแนะนำสองแอปที่ควรลบนะครับอ่ะมีอยู่สองแอปนะครับ มีมีชื่อว่า Food Thai Match นะครับ แล้วก็ Easy Money นะครับ ในส่วนของ Food Thai Match เนี่ยของผมเนี่ยเข้าแอปไม่ได้เลยนะครับ มันจะขึ้นค้างนะ ในส่วนของบางคนเนี่ยครับ ถอนไปแล้ว สิบ บาทก็คือไม่ได้นะอ่ะอันนี้ผมก็มาคอมเมนต์ผมก็ไปตอบแล้วนะครับ มันน่าจะไม่ได้แล้ว เพราะผมก็เข้าไม่ได้เป็นเดือนนะครับสำหรับแอปนี้ในส่วนของ Easy Money เนี่ย เหมือนมันจะได้ค่อนข้างยากนะ แล้วก็แต่ละแอปเนี่ยเราเคยผมสำหรับผมนะ ผมเคยโหลดมาแล้วนะครับ แต่ละแอป แล้วมันเปิดมันคะแนนมันไม่ได้นะครับ ก็เลยค่อนข้างน่าเสียดายอยู่นะอ่ะเดี๋ยวผมเข้าดูในส่วนของ Food Thai Match ให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ เนี่ยคือมันจะค้างตรงนี้นะครับ แล้วมันก็ไม่โหลดอะไรเลยนะครับสำหรับของผมนะ ผมก็ขออนุญาตลบไปอีกหนึ่งอันนะครับ มาทีนี้ Easy Money นะครับ แอปที่สองอ่ะตัวนี้เนี่ยผมได้ ยี่สิบ บาทละอ่ะแต่ว่าการโหลดแต่ละแอปเนี่ย คือเรามีติดมือถือแทบทุกแอปแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะโหลดยังไงอ่ะเช่นแอปนี้นะครับอ่ะตัวนี้มีแล้วมีแล้ว แต่ว่าบางอันเรายังไม่มีนะ แต่ว่าเหมือนมันจะได้ยากนะครับ ถามว่ามันได้จริงมันก็ได้นะครับสำหรับแอปนี้อ่ะเดี๋ยวผมลองโหลดสักอันดูก่อนว่ามันยังได้หรือเปล่า ห้าพัน คะแนนเล่น หกสิบ แล้วก็จับรูปภาพนะครับ เนี่ยมันก็ขึ้น error ผมก็เลยแอปนี้ผมก็เล่นมาเดือนกว่าแล้วนะ ก็เลยยังไม่ได้อะไรเลยนะครับ เป็นชิ้นเป็นอัน เดี๋ยวดูพูดทางสารก่อน เพราะว่ามันเพิ่งขึ้นมานะอ่ะเดี๋ยวดูก่อนจำนวนจำนวนกิกะไบต์น่าจะเยอะพอสมควรนะอ่ะขึ้น error อ่ะโอเค เออผมสำหรับผมผมไม่แนะนำให้เล่นต่อแล้ว ผมก็ยังถอนไม่ได้นะครับ ก็ตามนี้ โอเค ผมขออนุญาตลบนะครับ คือได้ ยี่สิบ บาทแล้วมาได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค ก็ประมาณนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ